สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดี พ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีพ่อพี่น้อง ทางช่อง YouTube สุภูสุคนครับ กามานี ส่องหากินแบบอีสานบ้านนอกนะครับพี่น้อง พามาลงหวยให้เก่าครับพี่น้องนี่ครับหวย ไม้ตะลังผมนี่แหละครับก็ บ่ได้ถ่ายคลิป เจ็ดแปดมือเลยพี่น้องครับพอดี ก็ยากงานในบ้านแน่ครับก็เลยบ่ได้ถ่าย ก็ผมสั่งเบ็ดมาใหม่พอดีเนาะพี่น้องก็ถ่าเบ็ดนำ ก็ วันนี้พาลงหวยให้เก่าครับพี่น้องกับสองหากินไปสามบ้านนอกนะครับพี่น้อง พามาหาอยู่หากินให้เก่าครับพามาใส่เบ็ดก็เดี๋ยว ไปเมืองไม้กันหรือไปเมืองเบ็ดที่ผมสั่งมาใหม่เนาะครับไปเมืองเงียกันว่าเป็นเงียไปไหน ถ้าไปเมืองไม้นะไปครับผม ไปครับ มาครับผมพี่น้องนี่ครับไม้เฮา ไม้น้ำคุ้นนี่เก่าพี่น้องน้ำบ่ลึกได้ครับนี่น้ำเคียงหัวเขา ก็ ทัดขึ้นไปเทิงๆนั่นที่เฮาใส่วังอาทิตย์ที่แล้วที่เฮาได้หลายๆเนาะพี่น้อง แล้วก็เลยลงมาห้วยนี่ห้วยติดกันนี่แหละครับพี่น้องแต่ว่าห้วยทั้งพุ่นนี่มันน้ำสิหลายกว่า ที่เฮาใส่ นี่แหละครับไม้สวยได้พี่น้อง ปลาตีจุ๊บๆอยู่ตี ตีปลาหน่อย เห็นมันบวนหลายอยู่พี่น้อง กันนี่ครับเบ็ดเฮาเบ็ดที่สั่งมาใหม่เนาะพี่น้องนี่ครับ ห้าสิบหลัง ไอ้ความยาวนี่เมตรยี่สิบเลยพี่น้องนี่ครับ ก็ยาวเติบเลยเลยครับกับเบ็ด หมากเบ็ดนี่เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งทับศูนย์เนาะพี่น้องนี่ครับ หมากเบ็ดเบอร์หนึ่งทับศูนย์นี่ครับ ห้าสิบหลังยาวเมตรยี่สิบพี่น้อง มาครับมาเมืองเงียที่เดียดเฮานี่ครับ อีลีดคือเก่าพี่น้อง ก็อีลีดผมเยี่ยงไว้แต่เมื่อคืนแล้วเนาะครับ เยี่ยงไว้ละค้างไว้แบบนี้บ่ตายเลยครับนี่ ไปครับเดี๋ยวผม ไปใส่ให้มึงเนาะพี่น้อง มาครับพี่น้องผมจะเกี่ยวแย่มึงแล้วครับ ก็นี่แหละครับบรรยากาศไม้แบบนี้เลยพี่น้อง นี่ครับผม ในการเกี่ยวแย่กับแบบเก่าครับเกี่ยวหัวปีกมันแบบนี้เนาะพี่น้อง นี่ครับผม บ่ตายนะครับ เกี่ยวแบบนี้ นี่ครับ เกี่ยวหัวปีกมองหัวมันเนาะครับเสียบเข้าไปเลยอย่าเสียบลึกเด้อพี่น้องเดี๋ยวมัน ไปถือข้างในมันเดี๋ยวมันตาย ก็มื้อนี้กุมฟ้ากุมฝนแน่พี่น้องเอ้ยพายุเขาแปดเก้าสิบเลยพี่น้อง ก็มื้อนี้วันที่เก้าเนาะมาครับผมเดี๋ยวผมเสียบไปมึง นี่ครับยาวแบบนี้เลยเม็ดยี่สิบเนาะผมสั่งมาเอายาวๆเลยครับ นี่ครับผม เสียบกันนี่ครับเห็นไหมครับอ่าให้มันลอยปุ๊บ แบบนี้พี่น้อง นะครับ ว่าสิตี ตีน้ำขาตีน้ำแบบนี้เลยพี่น้อง ป้ามาเห็นกระสวบมับรถพี่น้องเลย ไปกับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่กันเนาะครับ แต่เดี๋ยว สักประมาณทุ่มสองทุ่มเดี๋ยวผมจะว่ามาลุ้นไม้เนาะพี่น้อง มาครับพี่น้องมาครับผมใส่แล้วหมดพอดีครับยางลงมามันตีพี่น้องมือครับอ๋อคือพี่น้อง พี่น้องหมักไงเลยครับ นี่ อู้พี่น้อง อู้ใหญ่อีหลีครับ มือครับมือผมกำพี่น้องเอ้ย อู้ใส่แต่ก้านครับ นี่ครับผม ใหญ่ดีเท่าเล่นงานแล้ว ตีปัวเลยนะผมยางมาใส่หมดพอดีครับอู้ใส่ทั้งหน้ากับผมใส่สองฟังแล้วนะครับ นี่ครับผลงานก่อนกลับเรา นี่ครับผม อู้ได้ก้านครับ ใส่ใหญ่มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ก้านกับไม้นี่ ไปครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนนะครับก็เดี๋ยว สักประมาณ ไอ้ทุ่มสองทุ่มผมจะพามาลุ้นไม้เนาะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีพ่อพี่น้องยามค่ำๆเนาะครับ กสิพามาลุ้นเบ็ดพี่น้องนี่ครับเบ็ดถอนต่อหน้าต่อตาผมเลยพี่น้อง พูด ไปครับเดี๋ยวพาผมพาลงไปเอา น้ำก็บ่ลึกได้ครับ ไปละพี่น้องไปละ นี่ครับเห็นบ่ครับ แต่หมายยากอยู่แล้วพี่น้องเลย พี่น้องนี่ ถอนต่อหน้าต่อตาผมเลยพี่น้องเลย โอ้ใส่สวยครับ กระเป๋าเปียกน้ำเลยพี่น้องเลย โอ้ย บ่ถอนจะได้พี่น้อง นี่ใส่โล่ครับ โอ้พี่น้องเอ้ย เบ็ดถอนเลยมาล้างแหลกกับเบ็ดถอนเลยพี่น้องที่สามารถเห็นตอนมันถอนพอดีพี่น้อง ใส่กำลังติดแล้วตีถอนไปเลยพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนเนาะพี่น้อง ก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อ มาเมืองพี่น้องมาเมืองล้างนี่ครับ นี่ติดได้พี่น้อง นั่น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 จะบอก ไอ้ดูเอาขึ้นนะ โอ้ใส่สวยอีกแล้วพี่น้อง โอ้โหใส่งามไปเลยครับ ไม้นี่ โอ้ไม่ใส่รุ่นนี้เลยพี่น้องนี่ครับ ใส่สวยพี่น้องเฮ้ย กะเขายามมาได้เกือบครึ่งแล้วพี่น้อง ครึ่งได้สองแต้มถือว่ามาอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย ไปครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อเนาะพี่น้อง มาเมืองพี่น้องล้างนี่เล่นจนน้ำคุ้นเลยพี่น้อง ถือได้ครับเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นให้มึงไป พี่น้อง นี่ จังเขาเอ่ยว่าของแท้ ป้าเห็นยังพี่น้อง เป็นโลครับมึง มึงครับผมกำหมูเลยพี่น้อง อู้ ของแท้มาแล้วพี่น้อง นี่มึงครับมึงพี่น้อง อู้ ใหญ่ลีครับ เป็นโลครับตัวนี้ เดี๋ยวผมก็อยากเก็บกันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อโอ้ย มาครับพี่น้องมาครับผม ฝั่งนี้เขา หมดแล้วเนาะพี่น้องเบ็ดหลังนี้ก็เงี้ยย่างคือเก่า เดี๋ยวเอาขามไปลุ้นฟังพุ่นพี่น้อง เอาขามไปลุ้นมาครับพี่น้องฟังพุ่นหมดแล้วเนาะครับ เอาขามมาฟังพี่เงี้ยย่างคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันต่อพี่น้อง ว่าฟังพี่สิมีผลงานไหมเนาะครับฟังพุ่นเขาได้สามแต้ม เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันพี่น้องว่าสิมีผลงานไหมเนาะครับไปครับผมไปครับ พอมึงพี่น้องพอมึงล้างนี่นั่นครับนั่นนั่นนั่นถือได้ครับนี่เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมึง อู้ใส่สวยแล้วพี่น้อง นี่ครับผม อู้พี่น้องใส่บ่ธรรมดาเลยครับ ได้ก้านอีกแล้ว ไม่ได้ใส่งามๆเลยพี่น้อง ไม้นี่ ไปครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนเนาะครับเก็บแล้วก็จะใส่เหยื่อไว้ เดี๋ยวมื้อเช้ามาลุ้นน้ำกันเก่าก็เดี๋ยว เราพยายามล้างต่อไปกันต่อครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่เหยื่อไว้ก่อนเนาะพี่น้อง มาครับพี่น้อง อย่ามาฟังพี่ได้ครึ่งหนึงแล้วพี่น้องเอ้ย ล้างนี่ถือได้ครับ เดี๋ยวผมจะเอาคืนนะมึง อู้ใส่ใหญ่อีกแล้วอู้ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกใส่ใหญ่ครับ อู้พี่น้องเอ้ย มึงปลาดุกมึงพี่น้อง โอ้เห็นบ่เนาะครับนี่นั่นดิพี่น้องเอ้ย อู้ปลาดุกใส่ใหญ่พี่น้องเอ้ย บ่อยากจับพี่น้องจับไว้จะจับ นี่พี่น้อง ใส่ใหญ่อุ่นโตนเลยพี่น้อง ไปครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อเพชรเราเหลือประมาณ สิบกว่าลังน่าจะได้ครับ มาครับพี่น้อง มาครับผมมึงมันตีลังนี่พี่น้องหอยอุ่นโตนเลย กับเบ็ดเราเหลือประมาณ หาหกลังเลยพี่น้องทั้งหน้า โอ้ยเดี๋ยวผมทายเหยื่อลังนี่ก่อนเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อครับ ไปครับผมไปครับ มาครับพี่น้อง มามึงลังนี่ถือได้ครับนี่สีเงียบๆเดี๋ยวผมเอาขึ้นให้มึง มันมันดินติ๊ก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 อยู่น้องพี่น้อง ไป ปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง นี่ ดุกเหลืองเฮ้ยอีกแล้วอู้มึงมันหองพี่น้อง มึงครับ เหลืองเฮ้ยเลยพี่น้องเอ้ย ปาดพี่น้อง ปี๊บครับปลาดุก อีพอคัน ใส่สวยครับ ไงก็ตัวแหลกอยู่พี่น้องปลาดุกตัวนี้ ไปครับเดี๋ยวผมก็อยากเก็บก่อนเนาะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อมาครับพี่น้องนางนี้เอาอีกแล้วเด้อครับ ติดเมียไปนี่ผมมาปลาดุกแทนเลยพี่น้อง ผมเล่นน้ำกันครับปลายังพี่น้อง คอใหญ่พี่น้อง พี่น้อง มึงเห็นไหมครับนี่ พี่น้องเอ้ย อุ้ยครับอุ้ยอุ้ยรุดรุดรุดพี่น้อง ปี๊บมึงจะโตมันกับหัวพี่น้องเนาะ เต็มกล่องอันเนี้ยครับ ปาดพี่น้องเอ้ย อู้ใหญ่คักครับ อู้เต็มอุ้มมือผมเลยพี่น้อง ไปครับผมเดี๋ยวคนอยากเจ็บก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อ มาครับพี่น้อง หลังนี้ถือได้ครับ ถือส่วนหลังไม่ติดเก็บเหยียบเลยพี่น้องบ่มีดินนะครับเดี๋ยวพอขึ้นให้มึงปะให้พี่น้อง ปลาดุกใจงามมีแล้วพี่น้อง นี่นะครับปลาดุกถึงเงียบที่สุดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้อง มันโตที่ละพี่น้องเอ้ย สองโตโลกว่าผมได้ครับนี่ โอ้ใหญ่เลยครับ เป็นสัตว์มาเนาะพี่น้องเอ้ยก็คือทายากแน่เลยครับ อู้พี่น้อง ไปครับผมเดี๋ยวผมขออย่าเจ็บก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อ มาครับผมพี่น้องมามือหลังสุดท้ายครับ ผมเห็นน้ำดีนี่ได้พี่น้องเดี๋ยวมึงกันพี่น้อง โอ้พี่น้องใส่ใหญ่อีกแล้วครับ ปาดพี่น้องเห็นไหมครับ พี่พี่น้องเอ้ย มึงผมคำครับ โอ้ยยามคืนมึงอยากอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องอู้ สองโลครับใส่นี่ ปานผมกำพี่น้อง อุ้ย พี่น้องมาดีครับ อีพอขั้นพี่น้อง อุ้ยเยอะอีหลีเล่นงานเฮาพี่น้อง อุ้ย กลับมาเมืองดีๆพี่น้อง อู้ถ่ายบ่หุ่ม อุ้ยใหญ่อีหลีครับ เดี๋ยวผมสิเอาแขนแทกกับมึงเด้อพี่น้อง นี่ครับ อู้ ใหญ่กว่าแขนผมอีกพี่น้องเอ้ย ป้าด ใส่สองโลก็มาพี่น้องขึ้น อู้ ใหญ่คัก ไปครับขออย่าเจ็บก่อน ตั้งแต่ใส่เบ็ดมาบ่เคยได้ใหญ่ปานนี้ครับ มึงที่ละพี่น้อง เต็มกล่องอะไรครับ ไปครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเจ็บก่อน ก็เดี๋ยวไปสรุปยอดให้มึงอยู่เฮือนนะพี่ครับพี่น้อง ไปสรุปยอดให้มึงอยู่บ้านเฮาเทศกาลละมึงเทศกาลละมั่งให้มึงเนาะพี่น้อง อู้ตื่นเต้นหลายบอกว่าท่านพี่น้อง ไปครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่เหงื่อไว้ก่อนเนาะครับเดี๋ยววันเสาร์เราค่อยมาลุ้นกันใหม่ เดี๋ยวผมไปสรุปยอดให้มึงนะครับไปครับผมไปครับ อ่ะครับผมพี่น้อง มาถึงบ้านแล้วนะครับนี่หนักตึงๆเลย ห้าโลนะสิได้ครับ นะครับเดี๋ยวผมเทให้มึง
ต้นนั้นร้อน ต้นนั้นที่มัน
ใส่ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ติดปลาดุกพี่น้อง ได้ครับปลาดุกครับนี่ นี่ครับพี่น้อง เทหมดแล้วนะครับ นี่พี่น้อง นี่ผมจะประมาณใหญ่ๆครับ
ตัวใหญ่
ประมาณสองโลครับตัวนี้ ไม่ได้นับเลยพี่น้องจากแต้มสองสี่
ในคุ
หก แปด
ในคุ
เก้า นี่พี่น้องตัวที่เราได้ตอนใส่นะพี่น้อง โอ้สิบแต้มสวยๆเลยพี่น้องตัวนี้ที่ครับใหญ่เอง อ๋อดีพอกัน ไปครับ ก็ผมใส่เหยื่อไว้อยู่ครับ ก็คืนนี้ซ้ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวมื้อเสาร์ไปลุ้นกันใหม่
ว่าสิมีปลาใหญ่แบบนี้บ่เนาะครับ ไปครับ คืนนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ก็เดี๋ยวมื้อเช้าไปดูกันใหม่เนาะครับ ไปครับผม ไปครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดี พ่อพี่น้องยามเช้าๆเนาะครับกะเช้านี้มาท่ามกลางสายฝนเลยพี่น้อง เปียกฝนเลยพี่น้องเอ้ย ก็สิพามาลุ้นเบ็ดเนาะพี่น้องที่เราใส่ไว้ห้าสิบหลัง เหยื่ออีหลีดเนาะพี่น้องก็เมื่อคืนเฮาหมานไปเติบอยู่พี่น้อง ได้ใส่ใหญ่ไปตัวหนึงบักสองโลเลยพี่น้อง ก็เดี๋ยวครับนี่ครับไม้นี่ เดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันนะเช้านี้สิมีผลงานบ่เนาะพี่น้อง เปียกฝนมาเลยครับลุยฝนมามื้อนี้ไปครับผมไปลุ้นนำกันว่าสิมีผลงานบ่เนาะพี่น้องไปครับผมไปครับ มาครับผมนี่ครับ ฝนตกเลยพี่น้องเอ้ย มึงล้างแรกพี่น้องมึงมันตีพี่น้อง ตีขึ้นนี่เลยไปอยู่พี่น้องเอ้ย ไปครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อ มาครับผมพี่น้องมาครับ เบ็ดฟังพีทั้งหมดแล้วเนาะครับนี่เดี๋ยวเขาขาพยายามทำผลกัน ฝนก็คอยจะแห้งพี่น้องเอ้ย เบิ่งถนนพี่น้อง <laughs> คอยแต่ทุลักทุเล ได้ขี้ต้มครับ ไปครับผม ฟังพีทั้งหมดแล้ว เดี๋ยวขาพยายามฟังผลกันต่อครับไปครับผม ไปครับ มาครับผมพี่น้องเฮาขามาฟังหนึ่งกันเนาะครับว่าหันเฮายามฟังพุ่น นี่หลังนี้ถือได้พี่น้อง เอามาครับ ไปให้พี่น้อง เริ่มกันครับพี่น้อง ทุลักทุเลแน่นะพี่น้องเอ้ยฝนตก เงียบไปถือได้พี่น้อง ไปลุ้นน้ำกันครับ ปลาดุกใหญ่แล้วพี่น้อง เห็นบ่ครับ บอกความว่างง่ายนะพี่น้องเอ้ย มันสั่น นี่ครับผมเหลืองเฮยเลยพี่น้องปลาดุก อู้ตัวงามไปเลยครับ สองตัวโลพี่น้องใส่ตัวนี้ นี่เป็นบ่ครับนี่ อู้หมักใหญ่เลยพี่น้องปลาดุก ดีเด่นงานอีกแล้วพี่น้อง ไปครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนถ่ายเดี๋ยวผมไปสรุปยอดให้มันขึ้นต่อ ให้ไปลุ้นกันต่อว่าสิมีแต้มอีกบ่เนาะพี่น้อง มาครับพี่น้อง คือมิดแต่เนาะพี่น้องเอ้ย หลังนี้ก็เหงื่อยังคือเก่าครับ เอ้ยเหงื่อหมดพี่น้องบ่ถือ ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อว่าจะมีผลงานเพิ่มมาเนาะพี่น้อง ไปครับผม มาครับผมพี่น้องมาเมืองหลังนี้ถือได้ครับ มันบ่พี่น้องเลยเดี๋ยวบอกขึ้นในเมืองปลายยังพี่น้อง โอ้โหดูอีกแล้วพี่น้อง โอ้ไม่ใส่งามเลยครับ โอ้ใส่งามเลยพี่น้องเอ้ย เมืองครับ โอ้ เหลืองเฮยเลยพี่น้อง สองตัวลูกมือครับ โอ้ผมขออยากเก็บก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อ มาครับพี่น้อง ยามาได้ครึ่งทางแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังได้ซองเต็มครับ ทางนี้ก็เงียบหมดพี่น้องห้อยมันตีอยู่แต่ว่าบ่ถือ ไปครับผมเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อว่าจะมีผลงานอีกบ่นะครับทางครับ มาครับพี่น้อง หลังเงียบเงียบๆนี่ถือให้พี่น้อง ผมมาแน่มาแต่ไกลเห็นมันติดติ๊กติ๊กติ๊ก เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นในมือป้ายังพี่น้อง อู้ลูกใหญ่อีกแล้วพี่น้อง ปาด อีพอกันเลยพี่น้องเอ้ย มึงครับพี่ ใหญ่กว่าหมูเลยตัวนี้ครับ ปลาดุกสวยงามพี่น้อง โอ้ยตัวนี้เครื่องโลพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย เกือบโลพุ่นเด้อครับนี่ โอ้ยมันดีมั้งพี่น้อง ใหญ่อีหลีครับ ผมเป็นของเล่น มาครับผมเบ็ดเฮาหมดแล้วครับนี่หลังสุดท้าย เช้านี่ ได้สามแต้มครับเดี๋ยวไปสรุปผลงานให้เบิ่งว่าหน่อยใหญ่ปานใดเนาะพี่น้อง ก็เดี๋ยว
มาครับพี่น้องมาฮอดบ้านแล้วเนาะครับ นี่ครับสรุป เสาร์นี้สามแต้มพี่น้อง ปลาดุกมีตัวงามเลย โลกลัวพุ่นเลยครับนี่สามตัวนี่ ถือว่าได้การอยู่เลยพี่น้อง นี่ครับ นี่ผลงานเมื่อคืนเฮา ก็ใส่น้ำไม่หลายไปนี่แหละพี่น้องเพราะปลาใหญ่ยานมันตายนะครับ ก็ใส่ไปแบบนี้นี่ถ่ายน้ำเรื่อยได้พี่น้อง อู้บักใหญ่พี่น้อง
ตัวนั้นตัวใหญ่
ก็นี่ครับ ผลงานเสาร์นี้เฮาก็ถือว่าหมานอยู่ครับเมื่อคืนก็ได้สิบแต้ม ส่วนนี้ก็ได้สามมีตัวงามแล้วครับ
โอ้ปลาดุก
ก็ มึงพี่น้อง เต็มมือเนี่ยไข่ได้พี่น้องนี่
ไข่ไข่แดงไข่แดง
ก็ นี่แหละครับหาพอได้อยู่ได้กินนะครับหากินแบบอีสานบ้านนอกพี่น้อง ก็ใหญ่ลีเท่า เล่นงานอีกแล้วพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้อง
จับตัวแดง
ผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมไปเด้อครับฝากไว้กำลังใจกับช่องหากินแบบอีสานบ้านนอกครับจะได้มีแห้งเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ สวัสดีครับ